สวัสดีครับ ผม Alloy Bitcoiner ราคา Bitcoin วันนี้อยู่ที่ประมาณ 84,000 ดอลลาร์ แนวโน้มในวันนี้ยังคงทรงตัวครับ หลังจากที่มีการปรับฐานจากจุดสูงสุดที่เคยแตะ 100,000 ดอลลาร์เมื่อต้นปี ต่อไปมาฟังข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Bitcoin และวงการคริปโตกันบ้างครับ ความต้องการของ Bitcoin ยังคงพุ่งสูง จากข้อมูลล่าสุด ที่มีรายงานว่านักลงทุนหน้าใหม่ ได้เข้ามาซื้อ Bitcoin รวมกันถึง 172,705 btc ตั้งแต่วันที่ 23 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นระดับความต้องการที่สูงมาก คล้ายกับช่วงที่ตลาดฟื้นตัวหลังการล่มสลายของ FTX ในปี 2022 สิ่งนี้อาจบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นที่กลับมาในตลาด แม้ว่าราคาในตอนนี้จะยังไม่พุ่งก็ตาม Bitcoin ในตอนนี้ คิดเป็น 1.3%ของเงินทั่วโลก ผมมองว่าเรายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการเติบโตของ Bitcoin ถ้าเรามองดีๆ Bitcoin ได้เริ่มท้าทายระบบการเงินแบบดั้งเดิมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะครับ ส่วนตลาดขาลงของ Bitcoin ในรอบนี้ ดูเหมือนจะไม่รุนแรงเท่ารอบก่อนๆ และอาจกินเวลาแค่ 90 วัน เราอาจจะได้เห็นการฟื้นตัวอีกครั้งในช่วงมิถุนายนนี้ เราจะเห็นว่า Bitcoin ไม่ได้เป็นแค่สินทรัพย์ทางการเงิน แต่มันกำลังกลายเป็นเครื่องมือ ที่กำลังท้าทายอำนาจการเงินแบบรวมศูนย์ ส่วนในแง่ของการลงทุน ราคาที่ทรงตัวอยู่ในตอนนี้ อาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนในระยะยาว แต่ก็ต้องระวังความผันผวนที่เกิดจากนโยบายเศรษฐกิจโลก อย่างการทำสงครามการค้าของทรัมป์หรือการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ยของเฟด และนี่คือข่าวความเคลื่อนไหวของ Bitcoin และคริปโตในวันนี้ พบกับผม Alloy Bitcoiner ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ